อันมีหญิงหนึ่งนามว่ารัชนี บทบาทการแสดงของ น้องปุยปิยนุชใหม่ทองคำเก้าพร้อมแล้วเชิญครับรับชม
ปล่อยความคิดถึง ปลิวไปใน อากาศ ล่องลอยหัวใจ ขาด ปล่อยไป แสนไกล กลุ่นกลิ่นบุงา
น้องปุยออกแล้วเสียงมาหน่อยแล้ว
ด้วยรักจากใจ เพียงให้ถึงใคร คนที่รอคนนั้น ส่งความคิดถึง ปลิวไปใน อากาศคิดถึงใจ จะขาดเธออาจไม่เข้าใจ แค่อยากให้รู้ ไม่ได้ ต้องการสิ่งใด เธอ ไม่ต้องคืนใจ ถ้าเธอ ไม่ต้องการ ฝากเป็นเพลงให้ลอยเล่นลมไป ล่อง ลอย ผ่านไป ถึงเธอ แม้จะเนิ่นนานยังรัก เธอ ตราบนาน อสงไขยเวลา หากเพลงคิดถึง ที่ปลิว ไปใน อากาศ เพียงถ้ามันพลั้งพลาด ไป ไม่พบ เธอ ให้บทเพลงนี้ ล่องลอยเรื่อยไปเสมอ
ที่อยู่ที่ไหน
รอสักวันที่เจอ คนที่เขา ต้องการ ฝากเป็นเพลงให้ลอย
มีแต่ผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลย
เล่นลมไป
คน
ก็สวย
ลอง
คนนี้ก็สวย
ผ่านไปถึงเธอ
แต่ชุดม่วงเหมือนจะสวยที่สุดเลยอะ
นานยังรักเธอ ตราบนานอสงไขยเวลา
ใครใจดีตบรางวัลแดนเซอร์ได้นะครับ
นานยังรักเธอ ตราบนานอสงไขยเวลา
ปรบมือเป็นกำลังใจครับผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะจัง
นี่ราชัน
ร้องเพลงเพราะจังคนสวย
มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ได้ฟังเสียงดัง นวลนอง
ผู้ชายเจ้าชู้
พี่นี้แทบลงเสียงดัง จึงเดินเข้า เคียงข้าง เธออย่า รารา รีบเร่ง ได้ฟังเสียงเพลงใจพี่มันพออยากเป็น เจ้าของ เสียงเพลง
ราชันมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
สวยจัง
ฟังคำพ่อ หนุ่มคนนี้ นี่ไปไหนก็ไปแล้ว
ทำไมล่ะนานๆจะได้คู่กับ
แม่
น้องปุยอ่ะ
มาต
ทำไม
ี
น้องปุย คุยก่อน
อ่ะคุยก่อนคุยก่อน
ทำไมเห็นพี่ไม่ใช่น้องซันเหรอไม่อยากใกล้เลยมันเป็นยังไง
บท
ฮะ
บทมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แหม
ไม่ได้นอกเรื่องเลยค่ะ
นั่น นานๆจะเจอน้องปุยสักทีเนี่ยขอเกี้ยวหน่อยไม่ได้หรือไง
อ๋อ
โอ้น้องพี่ก็สวยขนาดเนี้ย
งั้นแบบ งั้นว่าแบบหวานๆก็ได้เอาไหม
ได้
ฟังคำพ่อหนุ่ม คนนี้ แม้ช่างมาตี สำนวน มา คอยคำรำรวน มาบ ผัว อวดเก่ง
จะหนีไปไหนแล้ว
มาบริจาค ฝากหัวใจ แม่ไม่ นึกอาย ตัวเอง มาที่นี่ได้ยังไง
ทำไมแล้ว ทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้
นี่ ฉันจำได้ ว่าคุณน่ะชื่อว่าราชัน แล้วราชันก็เป็นทหารขององค์ราชบุตรเพราะฉะนั้นองค์ราชบุตรมีข้อห้ามว่ายังไงห้ามมาที่อุทยาน
เดี๋ยวนะ คุณคนสวยค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนเมื่อสักครู่นี้คุณบอกว่าผมมีชื่อว่าอะไรนะ
ก็ชื่อว่าราชันน่ะสิ
เดี๋ยวคุณจำคนผิดแล้วผมเนี่ยไม่ใช่ราชันผมน่ะมีชื่อว่าราเชน
นี่ พอเห็นว่าเป็นผู้หญิงคุณก็จะมาพูดจาโกหกกันแบบนี้ฉันน่ะจำได้
ทำไม บารมีหน้าหล่อขนาดน้องซันเลยเหรอหน้าเหมือนกันใช่ไหม
หืมฉันจำได้ไม่ต้องมาโมเมเลยว่าคุณน่ะชื่อว่าราชัน
ผมราเชน
นี่ ฉันบอกว่าชื่อราชันไง
ราเชน
ราชัน
ราเชน
ไม่ยอมใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนสิคุณจะไปไหนแล้วกลับมาก่อนนะคุยกันไม่รู้เรื่อง